ให้เลือกคำว่าเกี่ยวกับ Cursed Baphomet Doll นะครับผม แล้วก็เลือกคำว่าข้าจะทำข้าต้องการที่จะทำหมวก จุ๊กจุ๊กจุ๊ก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำภารกิจเปิดดันของตัว Sunshine Baphomet มาแล้วนะฮะ วันนี้เราก็ได้ทำการฆ่าเจ้าบาโฟเมตแล้วก็ได้ตุ๊กตามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ Cursed Baphomet Doll เราไปกับพรรคพวกของเราจำนวน 4 คนนะครับล่าสุดเลยมาพร้อมกับหมวกกิจกรรมวันพ่อนะครับโอ้โหอะไรจะทีเด็ดเผ็ดมันอะไรกันขนาดนี้นะฮะได้ครบกันทั้งหมวกวันพ่อตุ๊กตาบาโฟนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดกล้วยทอด2ถุงกันเลยทีเดียว แต่วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็คือเราจะพาไปทำหมวกบาโฟยักษ์หรือว่า Gigantic Majestic Goat นั่นเองนะครับผมนี่เลยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันดับแรกให้เราเตรียมอุปกรณ์นะครับผมก็คือหมวกบาโฟนะครับผมที่ drop จากตัวเจ้าบาโฟเมตนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะซื้อเอาก็ได้นะครับ ราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ 30M เองนะฮะ แล้วก็อันที่2นะครับผมก็คือเป็นชิ้นส่วน Crystal of Darkness นั่นเองนะครับผมไอตัวนี้ก็คือ drop จากตัวที่อยู่ซาตานโมล็อกนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกชิ้นที่ 2 ก็คือตัว Fragment of Darkness นะครับผมหรือว่าผนึกสีดำก็ drop จากตัวที่เป็นซาตานโมล็อกเช่นกันนะครับผมและที่สุดท้ายขาดไม่ได้นั้นก็คือนี่ Cursed Baphomet Doll นะครับผมเอาไว้สำหรับทำ quest หมวก Gigantic นั่นเองนะครับนี่เลยงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำเพลงนะครับให้เรา warp ไปที่เมืองเซนหรือว่าเมืองที่เปลี่ยนมองนะครับผมอัพอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปครับ เราได้ทำการ save warp เรียบร้อยแล้วนะครับไปครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับผมให้เราเข้าไปในโบสถ์ก่อน หลังจากเข้าไปในโบสถ์แล้วนะครับผมตรงไปเรื่อยๆเข้าห้องไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ไปคุยกับหลวงพ่อนะครับผมบาทหลวงคนนี้คุยกับเขา ให้เลือกคำว่าเกี่ยวกับ Cursed Baphomet Doll นะครับผมเราก็จะขอดูว่าเจ้ามีตุ๊กตา Baphomet Doll มาจริงหรือเปล่านะครับโอเค หลังจากนั้นเรามองเห็นว่าเรามีตุ๊กตาแล้วเขาก็จะให้ quest เรามานะครับนี่นะครับผมเขาก็บอกว่าเจ้ามีตุ๊กตาแล้วสามารถเอาไปทำหมวกได้เลยนะครับผมให้เราเดินออกมานิดนึงนะครับกระดึบกระดึบกระดึบมา ออกมาจากโบสถ์ได้เลยจ้า หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเดินไปทางขวาล่างนะครับ เราจะเจอคุณลุงที่อยู่บริเวณแถวนี้ มีไหมจ๊ะจ๊ะเอเจอแล้วว่าไงครับคุณลุง คุณลุงทำหมวกบาโฟเมตดอใช่ไหมคุยกับเขานะครับ เกี่ยวกับ Cursed Baphomet Doll เจ้าต้องการที่จะทำหมวกใช่ไหม ใช่แล้วครับลุงเขาก็จะบอกว่าวิธีการทำเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เลือกคำว่าข้าจะทำเพราะว่าข้าเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนี่เขาก็จะให้เราเตรียมมาตามที่ผมได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมเงินมาด้วยนะครับผม 990,000 เซนนีนะฮะโอเคตอนนี้เรามี2ล้านนะครับผมเพียงพอเข้าใจแล้วจ้าหลังจากนั้นเขาก็จะให้ quest เรามานะครับผมเพื่อที่จะให้เราไปทำหมวกนั่นเองนะครับแต่ว่าเราได้เตรียมการมาแล้วเรียบร้อยก็คุยกับเขาได้เลยนะครับ คุณลุงเจ้าไม่ใช่มองใช่ไหม ไม่ใช่จ้าข้าคือ ranger ใช่แล้วข้าต้องการที่จะทำหมวกจุกจุกจุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้หมวก Gigantic Majestic Goat มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว้าวว้าวว้าวไหนลองใส่ดูสิสวยงามตามท้องเรื่องหรือเปล่า ต้องถอดหมวกวันพ่อออกก่อนนะครับผมโอ้โห หน้าตาน่ากลัวเคร่งขรึมกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับในการทำหมวกของตัว Gigantic Majestic Goat นั่นเองนะครับหรือว่าหมวกบาโฟยักษ์นั่นเองนะครับง่ายๆสไตล์ NJG ESport นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกี่ยวกับคอนเทนต์แบบนี้ถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ